ไปฉี่บนบนห้องยาตาตา
ฉี่ที่ห้องน้ำอยู่ข้างบนน่ะ ห้องน้ำอยู่ข้างบน
ห้องข้างบนมีเหรอ
ห้องน้ำมันอยู่ข้างบน
มี
ไม่เห็น
เขาปางเก็บขวดขายนะสงสารมากเลย
ทำอะไร
หาตังค์มาเที่ยวเก็บขวดขาย
อุ้ยดำ
ทำอะไร
เออขยันแท้
นี่อะไรของพ่อแม่เป็นไร
ใครทำปะน่ะ
ลบเข้าไป
เหรอ
เออ ข้างล่างก็น่านอนเนาะ
แนวหน้า
ดี
เย็นนะ
แม่ถามว่าฝนลงมาถามว่าที่นี้ซื้อเปล่าฝนมันลงหนอกมองแบบนี้เหมือนเล็กนะของจริง
ฮัลโหล
ฝั่งนั้นคือลาว
อาโนมอาวาฮัลโหล
ฮัลโหล
มีใครอยู่เปล่า
อยู่นี่จ้า นี่ผู้สวยไทย See you again tomorrow
No.
ดีๆก็ป้างสวยอ่ะ.